นะคะหนูก็มาซ้อมเต้นนะคะ เพลงในมินิคอน Part of My World Birthday of Love Concert นะคะ ชื่อช่างยาวเหลือเกิน ค่ะก็ อย่างที่เห็นค่ะว่าสภาพแย่มากค่ะเพราะว่าเหนื่อยมากมากจริงๆค่ะ เมื่อกี้ซ้อมกับครูบิวแบบหลายรอบมากอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยมากเลยแบบว่าทั้งร้องไปด้วยเต้นไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องตั้งใจนะคะเพราะว่าเราต้องทุ่มเทกับมินิคอนครั้งแรกอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็เหนื่อยจริงๆอ่ะหนูยอมรับเลย อยากตาย <laughs> ดื่มน้ำไปประมาณ2 ขวดนะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ ค่ะนั่นแหละค่ะ ก็ มาดูกันเยอะๆแล้วกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามาดูมินิคอนคือแบบตั้งใจมากอะไรเงี้ย ก็ตั้งใจที่จะมาแบบว่าเรียนเต้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มาดูกันเยอะๆก็เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ แต่ความรอดอาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็50-50ค่ะก็ต้องลองดูนะคะ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ้านใหญ่ตัวจีนะคะ แล้วก็ nattyclub.com นะคะ ก็ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะมากๆเลยที่ ทำทุกๆอย่างให้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านพันทิพย์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีสมาชิกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็หวังว่าคงจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ในบ้านพันทิพย์ก็จะเป็นเช้าซุ่ม แล้วก็ซุ่ม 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 ซุ่ม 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 ซุ่มนะคะ ก็จะมีแต่เช้าซุ่มนะคะ ก็ขอให้คุณเลิกซุ่ม แล้วออกมาได้แล้วนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ตั้งกระทู้ให้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เนี่ยเข้าไปในพันทิปบ่อยเหมือนกันอะไรอย่างนี้ เข้าไปดูรูปอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ ตื้นตันใจว่าแบบว่าแบบมีคนแบบทำงี้ให้เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระทู้เนี่ยจะคือชอบเข้าไปเช็คพันทิปทุกวันค่ะเพราะว่าเอ้ยวันนี้บ้านเด็กตัวจีจะโพสอะไรนะ แล้วก็จะได้ว่า 19 มิถุนายน ก็ Part of My World Birthday of Love Concert อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เห็นว่าแบบตั้งกระทู้กันเยอะมากๆอะไรอย่างงี้ ก็ขอบคุณมากค่ะ ส่วนบ้านใหญ่นะคะ นี่ก็ชอบแอบเข้าไปในบ้านใหญ่ค่ะ แต่เวลาแอบเข้าไปไปแชทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ แล้วทุกคน แล้วหนูก็จะทิ้ง message ไว้ใช่ไหมคะ ให้เขาเก็บเอาไปหากันลงในเว็บอะไรอย่างงี้ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณบ้านใหญ่เหมือนกัน ก็เข้าไปดูบ้านใหญ่เหมือนกัน เข้าไปดูบ่อยมากเหมือนกัน เวลาเข้าพันทิปก็เข้าบ้านใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ ก็
สีชมพู
ก็มีรูปในบ้านใหญ่คิคุคาวาอิเล็กน้อยนะคะ
อะไรอย่างงี้ คิคุ
ก็ชอบมากค่ะ แล้วก็ เนี่ยชอบแบบไปก๊อปรูปขอขอบคุณบ้านใหญ่นะคะ ก็เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบเข้าไป save รูปจากพันทิปแล้วก็บ้านใหญ่อะไรอย่างนี้ แล้วก็บ้านใหญ่เนี่ยจะมีพวกแบบว่า mix รูปอะไรอย่างนี้ด้วย ก็แบบก็ขอชมว่าแบบโอ๊ยชอบมากแบบทุกอันเลยแบบ mix ออกมาสวยมากอะไรอย่างนี้ เราก็แอบเอามาใส่ iPhone แต่เราไม่ได้โชว์นะคะ iPhone ใช้อยู่ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่บ้านใหญ่ก็จะมีลูกเล็กเด็กแดง <laughs> มีเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็บ้านที่พันทิปจะมีแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็ นั่นแหละค่ะก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ก็ทุกคนก็มีแบบส่วนช่วยในแบบมินิคอนครั้งนี้อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาดูหรือว่ามาดูอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบ มาทำอะไรให้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือก็ต้องขอบคุณอยู่ดีค่ะ เพราะว่าแบบ คุณก็ถือว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยในมินิคอนครั้งนี้อะไรเงี้ย ก็คือถ้าไม่มีบ้านเด็กตัวจีนนะคะ ไม่มีนัตตี้ขับเนี่ยก็คงจะเกิดมิคอน Part of My World Buddy of Love Concert ไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่วนบ้านอื่นนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ปั๊มนัตตี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิวนัตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่มีคำว่านัตตี้นะ <laughs> นั่นแหละค่ะ หรือว่าบ้านคู่บ้านปั๊มบ้านแกบ้านพี่ป๊อปหรือว่าบ้านพี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกทุกบ้านเลยค่ะ ที่คอยให้กำลังใจนะคะ คอยส่งทวิตหาว่าแบบ เออสู้ๆนะ morning ฝันดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าอ่านทุกทวิตค่ะ ก็ดีใจมาก ก็อยากแบบว่าให้อยู่กับ AF7 กับหนูไปนานๆ <laughs> เพราะ AF8 จะมาแล้ว โอ๊ยร้องไห้ก่อน นั่นแหละค่ะ ก็อยู่กับ AF7 นานๆนะคะ ก็ ทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งในมินิคอนของหนูเหมือนกันค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆบ้านเลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เมื่อกี้เพิ่งไปซ้อมเต้นมา ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วกลับมาพบกับวีเจนัตตี้ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย